จำหน่ายดอกไม้นะคะ ใจมหาชนปีนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 พยางค์นะคะ กรรมการนะคะเรียนเชิญตั้งแต่หมายเลข1เลยค่ะ
สาวงามเดินลงไปแล้วนะครับ ให้หมุนนะครับให้คณะกรรมการได้ชมนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับเรา หนักใจแทนกรรมการนะครับทั้ง 16 สาวงามนะครับ สวยทุกหมายเลขนะครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้ท่านคณะกรรมการต้องตัดสินใจลำบากนะคะเพราะว่า
หลายสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับการประกวด เขตอำเภอวาปีปทุมนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับจะมีการประกวดธิดา ได้รับตำแหน่งขวัญใจกลองยาวประจำปี 2566 นะครับจะได้เป็นตัวแทนของอำเภอวาปีปทุมไปประกวดนางสาวสารคามที่งานกาชาดจังหวัด
มงกุฎ สายสะพายนะคะพร้อมโล่รางวัลนะคะ ลำดับที่2ได้เงินรางวัล 6,000 บาทนะคะ พร้อมกับโล่รางวัลนะคะแล้วก็สายสะพาย ที่4นะคะเงินรางวัล 4,000 บาทสายสะพายพร้อมโล่รางวัลเช่นกัน
อีกสักพักนะครับ
มองแล้วอุ่นใจค่ะ
มองแล้วเท่ากับเด็กคะแนนนะครับที่จะ
ครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่จะ
ตัดสินรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับ
หาว่าไผนะครับ คนไหนสาวคนไหนที่จะได้เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ
มอบให้ตรงหมายเลขของตำบลของท่านด้วยนะคะ
ท่านใดได้รับดอกไม้มากที่สุดท่านนั้นก็จะได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับในคืนนี้ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะอาจหกแล้วตามด้วย 5นะคะบางคนเริ่มวิ่งแล้วค่ะ
ตอนนี้นับถอยหลังนะครับว่าท่านใดจะได้ รับดอกไม้
4 ครับ
มากที่สุดนะครับ ท่านนั้นก็จะได้เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ
3
ตอนนี้ทางพิธีกรนะครับ
2ครับ
นับถอยหลังอยู่นะครับ
และขอนับ หนึ่งค่ะขออนุญาตหมดเวลารับดอกไม้นะคะ
ครับผม ขออนุญาตหมดเวลารับดอกไม้นะครับสำหรับท่านใดที่ ซื้อดอกไม้และมามอบนั้นนะครับดอกไม้ต้อง
มีบุก
มีโบสีครับท่านใดที่จะให้กำลังใจสาวงามทั้ง 16 หมายเลขนะครับเราจะนับรวมกับรอบ ให้เวลา 5 นาทีนะครับในรอบนี้นะครับที่จะมอบ ดอกไม้ให้กับสาวงามทั้ง 16 หมายเลขนะครับ
รอบที่แล้ว